ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขพ่ออ้วนพี่น้อง ครับ แต่ว่าพ่อแต้มบ่ได้ขึ้นไปหาพ่อเพิ่นนะครับเด้อพ่อบ่แต้มบ่มีรถไป นะครับก็เลยได้ตัวตัวเลขมานะครับก็คือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ตัวเก่าคือเก่าหั่นล่ะเป็นไปบ่ได้ก็ได้เนาะ เอฟ ซี เนาะ ครับมือวันที่สิบหกพี่น้องสิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ด รัฐบาลไทยเฮาออกเก้าเก้าเจ็ด หกสองหก ครับเลขล่างก็ออกเจ็ดแปดพี่น้อง ครับส่วนเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับเด้อห้าเจ็ดหนึ่ง หน้าครั้งที่สองห้าศูนย์เก้า ท้ายครั้งที่หนึ่งเจ็ดเก้าสี่ ท้ายครั้งที่สองสามสองเก้านะครับ ครับท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณนะครับเนาะจดไว้แคปหน้าจอไว้ก็ได้ ครับ เลขพ่ออ้วนงวดที่ผ่านมาพี่น้อง นี่ครับไปได้เบิ่งติดตามพ่อเตรียมก็ได้เห็นอยู่นะครับเนาะวันที่สิบหกมีนาคมสองห้าหกเจ็ด พ่ออ้วนสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ บนล่างวิ่งรูดหกกับเก้า กับมาหกนะพี่น้อง แต่ว่าเลขจับคู่หกศูนย์หกหนึ่ง หกสี่ ครับเลขปัดออกสองหกนะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าเลขวิ่งนะบ่บ่หลุดนะครับเรื่องของพ่ออ้วนนี่ นะครับ เข้ามาดีตลอดแต่ว่าเลขจับคู่นี่หลุด นะครับ เอางวดนี้ได้มาแล้วพี่น้องมาเบิ่งมาติดตามน้ำกันเนาะครับเนาะ เนาะพอเตรียมเอาชัดๆจังหน่อยพี่น้อง หนึ่งเมษายนพี่น้องเนาะ สัตว์บ่พี่น้องสัตว์บ่น้อเห็นบ่น้อ ครับเลขเด็ดพ่ออ้วนนะครับ คือเก่าพี่น้อง พอเราให้มา เดี๋ยวพอเตรียมจะข้างนี้เขียนสีไงบ่ ครับยายสัตว์เขียนกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพอแล้วมาเป็นบนล่างคือเก่าพี่น้อง หก หกกับแปดนะครับ อันนี้พ่อแล้วเน้นให้ที่แปดนะครับ แต่ว่าหลักหกเข้ามาเข้าเก่านะพี่น้องเด้อ ครับมาเบิ่งพ่อมันจับคู่นะครับ หกหนึ่ง หกสาม หกห้านะครับ หลักแปดพี่น้อง แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ ครับพ่อเราเน้นให้ที่ แปดนะพี่น้อง ครับ เห็นสามแปดสามแปดสี่แปดห้านะครับ เอาสัดเย็นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาวันที่หนึ่งนะพี่น้องเด้อหนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับเนาะ รัฐบาลไทยนะครับเด้อโอเลขเด็ดพ่ออ้วนนะครับ บนล่าง วิ่งหกกับแปดเน้นที่แปดนะครับ จับคู่ก็มีหกหนึ่งหกสาม หกแปดโอ้หกห้า แปดสามแปดสี่แปดห้านะครับ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อไป กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่ออ้วนเนาะครับเนาะที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วมักชอบตัวใดก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ ครับไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เนาะพี่น้องเนาะ ครับก็คือพ่อแต้มบอกกันละมักชอบตัวใดเฮาก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ เอาเขามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอฝากกดติดตามช่องน้ำในเด้อพี่น้องเด้อช่องใหม่ของพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเนาะช่องใหม่ ครับกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆที่พ่อแต้มลงไปนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิงมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับเนาะ ครับเอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม